การใช้งานเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด Accu-Chek Instant ล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง เปิดกล่องใส่แถบตรวจ หยิบแถบตรวจออกมา ปิดฝาให้สนิท นำแถบตรวจด้านโลหะใส่ที่ช่องเสียบแถบตรวจด้านล่าง เมื่อสัญลักษณ์แตะเลือดปรากฏขึ้นให้ทำการเจาะเลือดด้วยอุปกรณ์เจาะเลือด ขั้นตอนการใช้งานอุปกรณ์เจาะเลือด ขั้นตอนที่หนึ่ง บิดฝาครอบปลอดเชื้อหนึ่งในสี่รอบและถอดออก ตัวเข็มถูกออกแบบมาสำหรับการใช้ครั้งเดียวและทิ้ง ตัวเข็มพร้อมใช้งานด้วยความลึกที่ตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หัวเข็มถูกออกแบบมาพร้อมหน้าตัดสามด้านที่เคลือบซิลิโคนด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดสามหก มิลลิเมตร เข็มเบอร์ ยี่สิบแปด จี ทำให้ได้เลือดที่เพียงพออย่างง่ายดายและนุ่มนวล ขั้นตอนที่สอง ถืออุปกรณ์เจาะเลือดแบบใช้ครั้งเดียวระหว่าง นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วหัวแม่มือ กดอุปกรณ์เจาะเลือดแบบใช้ครั้งเดียวให้แนบกับตำแหน่งที่จะเจาะ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดปุ่มยิงเข็มลงให้สุด ดึงอุปกรณ์เจาะเลือดแบบใช้ครั้งเดียวออกจากตำแหน่งบริเวณที่เจาะ นวดนิ้วไปในทิศทางของปลายนิ้ว หรือในกรณีเจาะส้นเท้าทารกแรกเกิด ให้ออกแรงกดส้นเท้าเล็กน้อย เพื่อกระตุ้นให้หยดเลือดก่อตัวขึ้น จากนั้นแตะเลือดที่ส่วนปลายแถบตรวจ บริเวณสีเหลือง รอผลระดับน้ำตาลในเลือด โดยหน้าจอจะขึ้นรูปนาฬิกาทราย ผลจะปรากฏบนหน้าจอในเวลาไม่เกิน สี่ วินาที แปลผลง่ายด้วยแถบสีด้านข้าง บอกค่าระดับน้ำตาล สูง ต่ำ หรืออยู่ในช่วงค่าเป้าหมาย ใช้ปุ่มดันแถบตรวจออก เพื่อการทิ้งแถบตรวจที่รวดเร็ว และหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับแถบทดสอบที่ใช้แล้ว หากมีข้อสงสัยในการใช้งาน ติดต่อที่ Call Center และ Official ไลน์ แอด